อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะ
ทำไมวันนี้มันช่างโชคร้ายอย่างนี้เนี่ยครูมิเกลก็หายตัวไป นี่เราต้องตามหาครูแกใช่ไหมเนี่ย แกมาตรงนี้ดีกว่า อย่าไปตรงนู้น
แนนซี่ เธอจะพาฉันมาทำไมที่นี่ล่ะ
เฮ้ย นี่เธอมองไม่เห็นหรือแกเป็นมองไม่เห็นนะฮะ เคนเนตก็ละแวกนั้นนะมีแต่ซอมบี้ หรือเธอจะให้ซอมบี้กัดเธอตายฮะ
อ๋อ ทำไมมันถึงมีซอมบี้ระบาดไปทั่วเมืองอย่างนี้ล่ะ
อย่าถามฉัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันปาเรารีบไปหากันเถอะ
นี่มันก็เกือบจะชั่วโมงแล้วนะแนนซี่ เรายังตามหาครูมิเกลไม่เจอเลย
นั่นสิ แล้วคุณมิเกลอยู่ไหนกันนะ
ไม่เว้ย แต่ฉันแปลกตรงนึงนะ ว่าครูแกหายไปได้ยังไง
โอ๊ย เอ๊ะ นั่นเสียงคุณมิเกลเหรอ
อย่าบอกนะว่าครูมิเกลอยู่ใน
ศาลเจ้า
ศาลเจ้า
เอ๊ะ เคนเนตนั่นใช่ครูมิเกลไหมอะ
ดูจากทรงผมชุดต้องใช่แล้วแหละ
เอ๊ะ ครูมิเกลคะ ครูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ ครูไม่รู้เหมือนกันว่าครูอยู่นี่ได้ยังไง แต่ว่าครูรู้สึกว่าครูเจ็บตรงแขนข้างขวา น่ะ แขนข้างขวาครูมิเกลคืออะไรอะ
แม่ฉันเคยเล่าว่า ถ้าแผลมันเป็นแบบนี้มันคือเชื้อซอมบี้
ฮะ ซอมบี้
แต่ว่าแผลแบบนี้น่ะ ก็คือมันยังไม่ลุกลามนะ ถ้ามันลุกลามน่ะ แผลจะต้องเป็นสีเขียว
นี่ทำไมเธอรู้ดีจังอะเคนเนต
ไอ้เรื่องพวกนี้น่ะ ฉันก็รู้มาจากแม่ของฉันแล้วก็อินเทอร์เน็ตนั่นแหละ
แล้วเราต้องทำยังไงอะ
ง่ายๆ เราก็แค่หามีดหรือขวานน่ะ มาหั่นเชื้อซอมบี้ที่ติดกับร่างกายออก
ก็คือต้องตัดเชื้อซอมบี้ออกเหรอ
ใช่ ส่วนมีดที่ฉันถือน่ะ ฉันไปเจอมาจากไหนก็ไม่รู้
นั้นเอามา คุณมิเกลคะ อยู่นิ่งๆนะคะ เดี๋ยวหนูน่ะ จะเอาเชื้อพวกนี้ออกนะคะ โอ้ยแล้วยังไงต่อล่ะเคนเนต
พอเราเอาเชื้อนั้นออกอ่ะ มันก็จะมีแผล เราก็ต้องพาไปหาหมอ ให้หมอรักษาแผล
โห เคนเนตดูสภาพก่อนสิ แบบนี้จะไปโรงพยาบาลทันไหม
ไม่ทันไม่รู้ ยังไงเราก็ต้องไป
เอ๊ะ นี่รถใครน่ะ จอดหน่อยค่ะ เอ๊ะ เหมือนฉันได้ยินแว่วๆว่าให้จอด พวกคุณมีอะไรให้ผมช่วยเหรอครับ คุณพอมีเวลาจะช่วยพวกฉันไหมคะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมล่ะ คือฉันเดือดร้อนน่ะ ฉันจะพาครูอะไปโรงพยาบาล นายช่วยพาฉันไปหน่อยได้ไหม อ๋อ ได้สิ งั้นเราก็รีบขึ้นรถดีกว่า คุณก็หนีซอมบี้มาเหรอคะ ใช่ครับ แล้วพวกคุณล่ะ พวกฉันก็หนีมาเหมือนกันค่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้ผมว่าผมน่าจะชนซอมบี้นะครับ อ๋อ แล้วไป ฉันนึกว่าชนผู้บริสุทธิ์ซะอีก
ครูมิเกลต้องปลอดภัยนะคะ ครูมิเกลรอก่อนนะคะเพราะเรากำลังจะไปโรงพยาบาลค่ะ
พวกเรามีหน้าที่ต้องกำจัดซอมบี้ทิ้ง ถ้าสมมุติว่าซอมบี้มาแล้ว พวกเราก็ยิงเลยนะ นั่นไง ซอมบี้มาแล้ว เราต้องยิงมัน เรียบร้อย แค่นี้ซอมบี้ก็ตายหมดแล้ว
เอาล่ะ ผมว่าตรงนี้น่าจะห่างไกลจากซอมบี้แล้วล่ะครับ นั่นน่ะสิคะ ฉันยังไม่เห็นซอมบี้เลย
ขับตรงไปอีก 800 เมตรเลี้ยวขวา
นี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะเนี่ยว่าแถวนี้ก็มีสัญญาณด้วย ตรงนี้มันมีอยู่แล้วครับ แน่ใจเหรอคะว่าถ้าใช้ GPS แล้วมันจะพาเราไปถึงโรงพยาบาล ผมใช้ GPS มาหลายรอบแล้ว ผมว่าน่าจะไม่หลงหรอกครับ
เลี้ยวขวาแล้วขับตรงไปอีก 600 เมตร
ครูมิเกลคะ อีกนิดเดียวก็จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ก็ดีเหมือนกันนะคะ มาโรงพยาบาลแถวแถวนี้ยังไงก็ปลอดภัยจากซอมบี้แน่นอน เอาล่ะ ผมเริ่มเห็นโรงพยาบาลแล้วล่ะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางด้านซ้าย
เอาล่ะ ถึงแล้วครับ โรงพยาบาล เอ๊ะ ที่นี่ไม่มีหมอเหรอเนี่ย
นั่นสิ ฉันไม่เห็นคุณหมอหรือพยาบาลเลย
มีอะไรช่วยเหลือไหมครับ
มีคนบาดเจ็บค่ะ ช่วยหน่อยนะคะ
งั้นตามหมอมานะครับ ตอนนี้หมอก็รักษาแผลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คนไข้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับ
ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ตอนแรกนึกว่าคุณหมอไม่อยู่ที่นี่ซะอีก
หมออยู่ทุกวันละจ้ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว หมอขอไปจัดยาต่อนะจ๊ะ
เฮ้ย ในที่สุดครูมิเกลก็ปลอดภัย
ขอนอกเรื่องเลยนะ แล้วเธอจะถือมีดมาทำไมน่ะ
ก็เอาไว้ป้องกันตัวไงล่ะ
เย่ในที่สุดครูมิเกลก็รอด
งั้นฉันขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ ว่าแต่ห้องน้ำอยู่ไหนกันนะ ฉันก็ไม่รู้ด้วยนะสิ เอ๊ะ มีพยาบาลอยู่นี่นะ ทำไมตอนมาไม่เห็นกันนะ ไปถามพยาบาลสักหน่อยดีกว่า คุณพยาบาลคะ ไม่ทราบว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหนหรอคะ แปลกจังนะ ทำไมเขาไม่ตอบกันนะ เดี๋ยวฉันพาไปจ้า ไม่นะ นั่นมันซอมบี้นี่นะ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ อย่าเข้ามาใกล้ฉัน ไม่งั้นเธอได้ตายแน่ ว้าว เธอล้มแล้วเหรอ งั้นฉันขอเลือกก่อนนะว่าฉันจะกินส่วนไหนก่อน ขอโทษนะคะคุณพยาบาล แต่เราจำเป็นจริงๆ เฮ้ย หาเองก็ได้นะ ห้องน้ำอยู่ไหนกันนะเนี่ย เฮ้ย กว่าจะหาเจอ นี่ก็ไม่คิดเหมือนกันนะ ว่าระแวกนี้ยังจะมีซอมบี้อีกเหรอเนี่ย นี่ฉันยังรอดอยู่ใช่ไหม เอ๊ะ คุณมิเกลฟื้นแล้วเหรอคะ ใช่ แต่ตอนนั้นฉันรู้สึกว่าฉันเจ็บตรงแขนข้างขวา
ที่ครูเจ็บแขนข้างขวาเพราะว่าครูนั้นติดเชื้อซอมบี้ แต่ว่าพวกเรานั้นได้กำจัดมันออกไปแล้ว
และที่สำคัญถ้าไม่ได้ผู้ชายคนนี้ ยังไงเราก็ไม่สามารถพาครูไปโรงพยาบาลได้เลย แล้วผู้ชายคนนี้คือใครกันล่ะ เขาคือคนที่พาเราไปโรงพยาบาลค่ะ คุณผู้ชายชื่ออะไรคะ ผมชื่อสตีฟครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ฉันว่านับวันมันยิ่งโหดร้ายแล้วนะสำหรับเมืองแห่งนี้ เราต้องออกจากเมืองนี้ให้ได้ ฉันมีบ้านอยู่ที่เมืองนั้น เดี๋ยวครูน่ะ จะพาพวกเธอไปด้วยนะ แล้วจะไปยังไงเหรอคะ เห็นพวกเธอบอกว่าเอารถกันมาไม่ใช่หรอ ก็ขับรถไปเรื่อยๆนั่นแหละ ทำไมฉันถึงรู้สึกชอบผู้หญิงผมดำคนนั้นจัง
ฮะรอดตัวไปนะนางมิเกล ขนาดฉันน่ะ เอาแกไปไว้ตรงศาลเจ้า ก็ยังมีคนมาช่วยเหลือท่านน่ะสินะ นี่มันก็แค่ด่านแรก เดี๋ยวแกได้เจอด่านสอง ฉันบอกไว้แค่นี้เลยนะ แกเตรียมตายแน่ เพราะรอบนี้ฉันจะไม่ฉีดเชื้อซอมบี้เข้าไปในร่างแก แต่ฉันจะฉีดยาพิษเข้าไปในร่างแก ฮ่าฮ่า พอแกตาย ฉันก็จะให้ซอมบี้มากัดแก แล้วแกก็จะได้เป็นซอมบี้ ฮะ และที่สำคัญน่ะ เครื่องมันก็ตรวจระบบไว้แล้วว่าแกน่ะอยู่ที่ไหน คอยดู ฉันน่ะจะจับแกให้ได้เลย และฉันยังได้ข่าวว่าแกยังมีแก๊งอีกด้วย งั้นฉันก็จะจับมาทั้งแก๊งนี่แหละ คราวนี้ฉันใช้เฮลิคอปเตอร์บังคับดีกว่า
งั้นเราก็รีบออกจากเมืองนี้ให้ได้ไวที่สุดเลยดีกว่า ก่อนที่อะไรมันจะเปลี่ยนไป
แนนซี่ แต่คุณมิเกลแผลยังไม่หายดีนะ
ฉันไม่เป็นไรมากหรอกจ้าเคนเนต เอ๊ะ นี่มันลูกอะไรอ่ะ เห็นตกมาจากท้องฟ้า โอ๊ย นี่มันควันอะไรเนี่ย โอ๊ย เป็นยังไงบ้างสำหรับ EP ที่ 3 เนาะ อีกเพียงแค่ 2 ตอนก็จะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มีเพียงแค่ 5 ตอนเอง และพรุ่งนี้ผมก็จะสอบแล้วนะครับ ใครที่กำลังจะสอบก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสอบผ่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย